แจ็คตัวนี้นะครับอ่ามันนำมาเสียบที่ตำแหน่งของ connector VHF นะครับ หมุนดูครับให้ให้ให้ตรงล็อกนะครับ ถ้าไม่ตรงล็อกจะเสียบไม่ลงเหมือนกันนะครับ ล็อกนะครับ ไมโครโฟนนะครับไมโครโฟนเสียบตรงตำแหน่ง อันนี้เป็นที่ ห้อยไมโครโฟน ด้านหน้าจะมีไว้ ไว้อยู่แล้วนะครับ นะครับ แจ็คเสียบไมโครโฟนเสียบด้านหน้าเลยนะครับ ลองเปิดใช้งานดูครับ นะครับ เท่านี้ครับเราก็สามารถทำการใช้เครื่องวิทยุ VHF นะครับติดต่อสื่อสารจากด้านหน้าห้อง โดยสารได้นะครับ ทดสอบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับทดสอบ